สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Solihin ยูโซะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหลักการและทักษะต่างๆในการวิ่งครับ พร้อมแล้วก็สามารถรับชมได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกเราให้สายตามองตรงไปยังข้างหน้าโดยประมาณ 10-30 เมตรครับ ขั้นตอนที่ 2 ไหล่และลำตัวจะต้องมีการผ่อนคลายและลำตัวจะต้องตั้งตรงไม่โน้มไปข้างหลัง ขั้นตอนที่ 3 แขนจะมีการแกว่งไปข้างหน้าและข้างหลังอย่างเป็นจังหวะ และมือจะมีการลักษณะแบบหลวมๆ 4. แกนกลางลำตัวเราจะต้องรักษาเพื่อช่วยในการทรงตัวในการเคลื่อนไหว ในส่วนของทางหายใจ เราจะต้องมีการหายใจตามจังหวะเพื่อได้รับออกซิเจนได้อย่างพอเพียง ในส่วนของการลงน้ำหนักในการวิ่งเราจะมีการลงน้ำหนักที่บริเวณกลางเท้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าทางและหลักการในการวิ่ง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ